มาดูความคืบหน้ากรณีของพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีกันบ้างดีกว่านะครับ คือถ้าเป็นชาวฟิลิปปินส์เนี่ยพายุลูกนี้ถือว่าเป็นพายุลูกที่ 20 ของปีแล้วก็ว่าได้นะครับ แล้วงานนี้มาพัดผ่านตัวเมืองฟิลิปปินส์โดยเฉพาะที่เกาะเซบู ล่าสุดมีรายงานว่าชาวฟิลิปปินส์เสียชีวิตจากพายุคัลแมกีไปแล้ว 40 รายด้วยกันครับ
Oh my god.
นี่คือภาพหลังจากที่พายุคัลแมกีพัดผ่านไปคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่บ้านเรือนมากกว่า100หลังของประชาชนครับ เหลือแต่ซากครับ เหลือแต่ซากจริงๆ คือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเก็บกวาดตรงไหนก่อนดีนะครับ ขณะที่รายงานล่าสุดเนี่ยก็พบว่าทางด้านของทางการฟิลิปปินส์นะครับได้เปิดเผยตัวเลขของผู้เสียชีวิต จากการพัดถล่มของพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีครับ พบว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น อย่างน้อยตอนนี้ 40 รายนะครับ ที่มันสลดใจก็คือว่าทางการฟิลิปปินส์เนี่ยได้มีการประกาศสั่งให้ประชาชนอพยพ เพียงแต่ว่าประชาชนเนี่ยจำนวนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ เขาไม่ยอมอพยพฮะเขาอยู่บ้านครับ เขากังวลซึ่งอันเนี้ยจะสอดคล้องกับวันก่อนที่เรานำเสนอข่าวกันไปว่า ในขณะที่พายุกำลังจะซัดเข้ามาที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมีประชาชนชาวฟิลิปปินส์บางส่วน ไปนั่งเหมือนกับสวดมนต์ด้านหน้าชายหาดนะฮะซึ่งตรงนี้แหละครับทางการฟิลิปปินส์บอกว่าก่อนหน้านี้สั่งอพยพไปแล้ว ชาวบ้านกว่า 150,000 คน และแน่นอนครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ทำให้ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากครับ บ้านเรือนประชาชนถนนบางสายถูกตัดขาด และทำให้พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายที่สุดตอนนี้ของฟิลิปปินส์ก็คือที่เกาะเซบูนะครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้หลายหมื่นหลังคาเรือนครับ เวียดนามกันบ้างครับ นายกรัฐมนตรีฝ่าม มิญ จิญครับประกาศมาตรการฉุกเฉินอพยพประชาชน 300,000 คนครับจาก 10 จังหวัดทางตอนกลางของประเทศครับออกจากพื้นที่เสี่ยงตามแนวชายฝั่ง เพื่อเตรียมตัวรับมือกับการมาถึงของพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีนะครับพร้อมกับเตือนประชาชนให้เตรียมรับสถานการณ์เลวร้ายที่สุด preparing for the worst case scenario ครับนอกจากการสั่งอพยพประชาชนมากกว่า 300,000 คนกันแล้วครับ เวียดนามยังสั่งให้เรือประมงทุกลำกลับเข้าฝั่ง งดให้บริการเรือนำเที่ยวอ่าวมรดกโลกอย่างฮาลองเบย์ชั่วคราว แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าคุณผู้ชมครับ พายุลูกที่แล้วถ้ายังจำกันได้ พายุฮาลอง เวียดนามที่โดนเต็มๆเนี่ยก็ยังอ่วมอยู่นะครับ ในหลายพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่เลย แล้วปรากฏว่ามาคราวนี้คัลแมกีซัดเข้ามาเพิ่มเติมอีก ตอนนี้กำลังกังวลว่าจะสามารถรับมือได้อย่างสมบูรณ์แค่ไหนนะฮะ และล่าสุดครับ รายงานพบว่าพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีตอนนี้กำลังเพิ่มความเร็วลมเพิ่มเติมขึ้นมา และกำลังเคลื่อนตัวเข้าในพื้นที่น่านน้ำเวียดนามภายในวันนี้ และคาดว่าจะขึ้นฝั่งเวียดนามวันพรุ่งนี้ช่วงค่ำครับ
ต่อเนื่องกับเจ้าพายุคัลแมกีนะครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่ 2 เมื่อตี 5ที่ผ่านมานะครับบอกว่าตอนนี้พายุมีศูนย์กลางอยู่ที่ทะเลจีนใต้มีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแสดงว่าความแรงของพายุเนี่ยลดลงแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่6ถึง7พฤศจิกายนก็คือพรุ่งนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีอิทธิพลให้เห็นแล้วหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นโซนร้อนและดีเปรสชัน ทีนี้ผลกระทบที่จะมีกับประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่7จนถึง9พฤศจิกายนประเทศไทยตอนบนก็คือภาคอีสาน ก็จะเริ่มก่อนเลยฝนจะมากขึ้นบางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีฝนตกหนักมากนะครับแล้วพอภาคอีสานได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่แรกก็จะกระทบต่อไปยังพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือเพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนในพื้นที่เหล่านี้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและบางที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าน้ำล้นนะครับแล้วก็ใครที่ปลูกพืชปลูกผักเอาไว้ป้องกันผลผลิตด้วยนะครับ ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันคลื่นค่อนข้างแรงครับคลื่นจะสูง 2-3 เมตรและจุดไหนที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า3 เมตรเพราะฉะนั้นเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังและถ้าเป็นไปได้งดออกจากฝั่งในช่วงวันที่6ถึง7พฤศจิกายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไต้ฝุ่นมันจะอ่อนกำลังลงแล้วก็พายุเนี่ยกำลังจะมาตั้งรับสถานการณ์กันด้วยนะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ